สำหรับคนที่รู้ เข้าใจเรื่องสำหรับโยมพ่อโยมแม่ที่ไม่ได้มีอะไรเราก็ไม่ต้องไป อะไรมาก ฟังเอาแล้วนำมาปฏิบัติ ไม่ต้องห่วง ขอให้พวกเราได้เชื่อมั่นศรัทธา พ่อขาว ที่อยู่กับอาจารย์พ่อขาวป๊อกพ่อขาวไพศาลพ่อขาวจอยพ่อขาวเอก อยู่ ขอให้ ตั้งใจประพฤติปฏิบัติถ้าอยากจะบวช ให้อาจารย์ ก็จะดูถ้าคิดว่าเห็นว่าอยากจะบวชก็ ให้มันเลยพรรษาไปดูสักพรรษาหนึ่ง การปฏิบัติถ้าอยากจะบวชท่อง ไม่มีปัญหา นะบ่มีเงินบ่มี พี่น้องปองไปอาจารย์จะเป็นเจ้าภาพนั่นเอง ถ้าสมมติว่าเราอยากจะบวช แต่ขอให้ตั้งใจมีศรัทธาทำอะไร ช่วย เหลือเกื้อกูลเป็นผู้ไม่เห็นแก่ตัวมีงานมีการอะไรก็ทำช่วยกันมีเมตตาธรรมต่อกัน อาจารย์ ยินดี อยากจะบวช แต่แม่นหมดนี่คือกันแม่นกินยารักษาให้มันแล้วให้มันเศร้า ให้บวชถ้าอยากจะบวช ขอให้เชื่อมั่นว่าเราจะอยู่ได้ ท่องนาคไว้ ลดได้ผู้ใดสูบยาก็เศร้าสูบยา อ้าวผมบ่ได้สูบมาแต่พ่อแต่แม่พ่อแม่บ่ได้ป้อน กับเขาหน้า เศร้า ลี่สูบไปได้กับ อาจารย์ก็เห็นคือเขานะอันบ่อยากเว้าซื่อๆ <laughs> เนาะย่างไปก็ฮู้จักว่าไผสูบบ่สูบ บ่แม่นมีตาทิพย์เด้มีหูทิพย์ <laughs> มีเบิดทั้งหูทิพย์ตาทิพย์ อันนั้นไม่มีอะไรที่เราที่จะ ต้องไปลี้ไปบังความลับ ขอให้ คิดว่าเฮาน่ะฮู้จักเจ้าของเอง นั่นแหละ มอมฟิล์มมือกัน อยู่นำแม่เอาที่อยากจะบวช ฝึกไว้ซ้อมไว้ อาจารย์ ไม่มีปัญหาขอให้เฮาเห็นนำทำตามไม่ได้มีอะไรเข้าวัดปฏิบัติเรา มีแต่สวดมนต์ภาวนา มันเป็นอะไรที่ ไม่มีอะไรที่จะประเสริฐเท่านี้ละเท่าการเข้ามาสู่ศาสนาเข้ามาบวช กุฏิวิหารก็กำลังสร้างให้ไว้ตะล่องลำไว้ผู้ที่จะมาบวชกุลบุตรอะไร ส่วนของพระสงฆ์เสร็จสับก็มาทำของอุบาสิกาอุบาสก ค่อยเป็นค่อยไป บริบรอด จะทำให้มันมากที่สุดที่อยู่อาศัยที่วัดเรา กับห้องน้ำ วัดอื่นก็จะสร้างเจดีย์เป็นหลายร้อยล้านเนาะที่สร้างห้องน้ำเป็นหลายร้อยล้าน <laughs> <laughs> สร้างห้องน้ำสร้างกุฏิ ดีๆพอใส่ได้เนี่ยนะบ่ได้ไปเฮ็ดอีหยังหลาย เวอร์วังอลังการพอเป็นไปได้ เราไม่อยากมีอะไรมากไปกว่าการประพฤติปฏิบัติ ทำที่อยู่อาศัยของเรา ให้พอได้หลบแดดหลบฝนเท่าที่เราทำนั่นแหละ อยู่ง่ายกินง่ายนอนง่าย ปฏิบัติ ลดละอย่างเดียว อย่าเผลอสติ อย่าพากัน ยึดมั่นถือมั่นอย่ามามีทิฏฐิมานะ ตั้งสติไว้เราตื่นขึ้นมา เราจะพูดดีคิดดีทำดีเราจะละตัวตนให้มากที่สุดแต่ละวัน อย่าเผลอว่าเป็นเราของเราถ้ามันเผลอย่ำไหนก็ ถอนมันออก ดึงมันออก สละมันออกให้ได้ พอเรามาปฏิบัติด้วยกันถ้าเผลอเวลาไหนกิเลสอุปาทานมันเข้ามา ยึดมั่นถือมั่นแล้วมันจะทำให้เราเป็นทุกข์อึดอัด แต่เราว่าเป็นตัวเราของเรา ไม่ใช่ธรรมดาเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่อง ก็ว่าถอนอะไรก็ถอนไม่ยากเท่าถอน มานะถอนอุปาทานถอนยากที่สุด นะถ้ามันถอนได้ง่ายก็คงเป็นพระอริยเจ้ากันหมด มันถอนไม่ได้ง่ายพวกเรามาปฏิบัติเนี่ยเรามีสติล้อมระลึกถึงหรือไม่ ถอนได้ไหม ญาติโยมผู้หญิงผู้ชาย พระสงฆ์เรามีสติถอนว่าเป็นเราของเรา ระลึกถึงว่าเราจะ ตั้งตัวนี้ละตัวสักกายะนี้ ตัวตนนี้ให้มันได้ ตัดตัวนี้สังโยชน์ตัวนี้ เนี่ยตั้งเป้าตั้งสติไว้ทุกว่าเราจะมาตัดว่าเป็นตัวเราของเราให้ได้ ใครด่าใครว่าใครจะสรรเสริญนินทาให้มีสติเฉยวางได้ ไม่ยินดียินร้าย ระลึกถึงเรื่อง ความตายเป็นประจำ ให้มันจิตใจของเรามันปรุงมันวาง ให้มันรู้เข้าทันอารมณ์ให้มันรู้ สิ่งที่เราเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่ว่าอะไร ถ้าเรามีธรรมะ ในใจมากเท่าไหร่ปัญหามันก็หมด ไปสิ้นไปมากเท่านั้น ถ้าเข้าถึงธรรมะจริงๆนะความทุกข์มันจะไม่มีเลย ถ้ามีธรรมะจริงๆมันจะแก้ปัญหา ได้ทุกปัญหาแล้วมันก็ไม่มีความทุกข์ด้วย สังเกตดูเราก็ได้ทีนี้เราญาติโยมพี่น้อง พระสงฆ์ด้วยถ้าเรามีธรรมะแท้ๆมีสติปัญญาแท้แท้จริงพวกเราจะไม่มีปัญหา จะพูดจะจามันมีสติรู้เท่าทันจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนใจไม่มี แล้วก็จะแก้ปัญหาได้ทุกปัญหา เนี่ยถ้ามีธรรมะที่แท้จริงเข้าถึง มันจะไม่ทุกข์เกิดว่าดับทุกข์ได้หมด แต่ทุกเรื่องอะไรไม่มีหรอก เรื่องคนโน้นคนนี้ไม่มีใครจะด่าจะว่าที่อาตมาบอก ปัญหายากในโลกนี้คนที่จะวางเฉย คนที่จะไม่ตอบโต้โดนใส่ร้ายป้ายสีติฉินนินทา ทางโลกเขาไม่ยอมกันแต่สำหรับพระพุทธเจ้าบอกว่า ถูกใส่ร้ายป้ายสีติฉินนินทา จะไม่ตอบโต้ นี่เป็นไม่เป็นจริยธรรมของพระโพธิสัตว์ สมัยพระองค์เป็นโพธิสัตว์ท่านจะมี1 ใน 10ข้อก็มีข้อในข้อนี้ ถูกใส่ร้ายป้ายสีติฉินนินทา เราจะไม่ตอบโต้ เห็นไหม มันเป็นธรรมที่ พระโพธิสัตว์พระอริยเจ้าพวกเราเนี่ยมาทำตาม ทางโลกเขาทำไม่ได้หรอกเป็นพวกเรามาปฏิบัติมันก็ยังยากที่จะทำได้ เขาด่ามาเขาว่ามาเนี่ย เขาสิ บ่ตอบโต้ว่างเฉยให้อภัยอโหสิกรรม มันต้องฝึกนี่ เพราะว่าคนมันมีทิฏฐิมานะมีอุปทานอยู่แล้วในโลกนี้ อัตตาตัวตนมันมีมากไม่ใช่เฉพาะมีชาตินี้มันหลายชาติมาแล้ว ชาตินี้จะมาถอนมันบ่ได้ง่ายๆเด้ ถ้าเราไม่มี ความเพียรพอมีสติพิจารณาเห็นโทษมันหน่อยเห็นโทษของความยึดมั่น ว่ามันเป็นจังซี่มันทุกข์ เห็นโทษความเข้าไปยินดียินร้าย เห็นโทษที่ว่าเราถ้าเรายึดมั่นถือมั่นสิ่งใดเราไม่มีทุกข์สิ่งนั้นไม่มี คิดถึงว่าพระพุทธเจ้าท่านสอนให้เรา เข้าใจเรื่องเหล่านี้มากที่สุด ถ้าจะรวมลงแล้วในคำสอนพระพุทธเจ้า มีพราหมณ์ไปถามว่าคำสอนพระพุทธเจ้าที่จะทำให้มันสั้นที่สุดได้ไหม ท่านบอกว่าได้ว่าอะไรท่านก็บอกว่าสัพเพธัมมานารัง อภินิเวสายะ คือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น คือรวมลงมานี้คือหัวใจนี้ ตั้งสติให้นี้คิดดูบ่อยๆบอกกับเจ้าของบ่อยๆว่านี่หัวใจพระศาสนา คือ รวบรวมลงมา 84,000 พระธรรมขันธ์ 84,000 พระธรรมขันธ์ ย่อให้มาให้สั้นที่สุดตรงนี้ ว่าสัพเพธัมมานารังอภินิเวสายะ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงคือว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ยึดบ่ได้ยึดซ้ำขาหินกับทุกซ้ำขาหิน นะ ถ้าเรายึดสิ่งใดแล้วแสดงว่าเราจะเป็นทุกข์แล้ว เรื่องอะไรก็ตาม ตั้งสติให้ดีๆรู้เท่าทันให้ทันครับพ่อโยมแม่นี่คือหัวใจ นี่คือแก่นของศาสนา ขันเฮายึดเฒ่าความแก่ของเฮาเนี่ยเฮาสิทุกข์ได้ขันยึดว่าโอ้แก่เราก็เก็บเราก็สิทุกข์ได้ขันเฮายึดว่าล่ะ ทั้งที่มันเป็นธรรมดาธรรมชาติว่าแก่เก็บตายนี่เป็นธรรมดาถ้าเราเข้าไปยึดว่าโอ้เป็นจังซั่นจังซี่เฮาสิบ่เข้าใจธรรมะเลย ทั้งที่ธรรมะมันสอนเรา อยู่กับตัวเราด้วย ความไม่เที่ยงก็อยู่กับตัวเราความแก่ก็อยู่กับเราความเจ็บก็อยู่กับเรา เนี่ยความตายก็อยู่กับตัวเรามันซ่อนอยู่นี้ ซ่อนอยู่ในตัวเรานี้ความแก่เจ็บตาย เราลืมเขาเขาไม่ลืมเรา มีอย่างเดียวที่เรามาปฏิบัติให้มันรู้ตรงนี้ ให้มันวางให้ได้ โยมพ่อโยมแม่ถ้าไม่วางไม่ได้เลย บ่ว่างก็เป็นทุกข์ละยึดมั่นถือมั่นทุกข์ ให้เบื่อให้หน่ายให้ได้ปฏิบัติให้มันเห็นโทษเห็นภัย ไอ้มันมีจิตโอ้ยเราเนี่ยบุญหลายละ ที่จะมาพัฒนาจิตตรงนี้ให้มันสว่าง ให้มันมีธรรมเป็นแสงสว่างในใจ ที่จะไม่ไปหลงไปเบรกอะไรยึดมั่นถือมั่นทำหน้าที่ของเรา มีอะไรแต่ละวันทำหน้าที่ให้ดีๆฝึกฝนอบรมเรา ชีวิตของเราเนี่ย โมเมนต์ เกิดมาได้ง่ายๆแล้วก็ไม่ได้มีบังเอิญจะอยู่ ในสถานที่ที่มันเป็นอะไรที่ เราถูกเราว่าถูกธาตุถูกจริตของเรา เนี่ยโยมพ่อโยมแม่ กว่าจะมา บรรจบครบกว่าจะมาถึงในขณะนี้ไม่ได้ง่ายๆนี่ จะอยู่ได้จะอยู่แล้วสบายอยู่แล้วเรามีความสุข ไม่มีเรื่องที่ต้องหนักใจ มันเป็นเรื่องที่พวกเราจะต้อง ร่วมกัน ปฏิบัติตามธรรมให้มาก รักเมตตาสามัคคีกัน เมตตาธรรมค้ำจุนโลกมีจิตใจที่ เสียสละ พระโพธิสัตว์พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็น ท่านเป็นจิตอาสาถ้าจะพูดเหมือนทางโลกเป็นนักจิตอาสาเป็นนักเสียสละ เป็นผู้ให้ ทุกอย่าง เท่าที่ท่านจะให้ได้ อะไรที่จะให้ท่านให้ไม่หมดไม่มีเหลือ การสั่งสมทานบารมีของท่านเปรียบเทียบเหมือนคว่ำหม้อน้ำ ให้โดยไม่เหลือ ถ้าท่านจะทำท่านจะว่าสั่งสมทานบารมีเปรียบเหมือนคว่ำหม้อน้ำเนี่ยมันเปรียบเทียบ การสั่งสมศีลบารมีของท่านท่านบอกว่าเปรียบเหมือน นกจามจุลีมันรักษาพวงหางของมัน มันพยายามที่จะไม่ให้หางมันขาดเพราะมันแพงขนมันระวัง ให้ระมัดระวังเหมือนเรารักษาศีลไม่ให้ขาดไม่ให้ด่างไม่ให้ทะลุไม่ให้พลอย อันนี้เปรียบเหมือน การรักษาศีลบารมีของท่านที่สั่งสมมา สั่งสมเนกขมบารมี พระองค์สั่งสมเนกขมบารมีเปรียบเหมือน ท่านบอกว่าเปรียบเหมือนนกอยู่ในกรงทองกระสันที่อยากจะออก แม้จะได้อยู่ดีกินดีขนาดนั้นนกอยู่ในกรงทองด้วยไม่ใช่กรงธรรมดา ในกรงทองเขาเอาอาหารหัวอาหารมาให้ทุกวัน ไม่อึดไม่อยาก แต่ก็ไม่พอใจที่อยากจะอยู่นั่น กระสันอยากจะออกเพราะมันไม่เป็นอิสระ พระองค์เปรียบเทียบว่าการสั่งสมเนกขมบารมีเปรียบเหมือนกระสันอยากจะออกจาก กรงกรงหมายความว่า วัฏสงสาร ที่พวกเราเวียนว่ายตายเกิดก็เหมือนอยู่ในกรงวัฏสงสารที่ไม่มีทางออก การถือบวชอย่างโยมพ่อโยมแม่มาเนี่ยเหมือนเนกขัมมบารมี3 วัน 5 วัน 4 วัน 7 วัน หรืออยู่ไปตลอดอย่างเงี้ยเมืองพระสงฆ์นี่เขาเรียกว่าเนกขัมมบารมีเหมือนเรากำลังมาหา ทางออกจากกรง กรงตัวนี้ก็คือกรงวัฏสงสาร ที่พวกเราเวียนว่ายตายเกิดมาไม่มีเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดจะหา ทางออกก็คือหาทางพ้นทุกข์นี่แหละ อันนี้ท่านเปรียบเทียบ การสั่งสมปัญญาบารมีของพระองค์ท่านก็บอกว่าเหมือนพระภิกษุสงฆ์โคจรไปบิณฑบาตตามบ้านนอกบ้าน ตอกซอก ไม่เรียกชั้นวรรณะจะเป็นบ้านคนรวยจะเป็นบ้านคนจนก็ไปไม่ได้ถือ เปรียบเหมือนกันพระองค์สั่งสมปัญญาบารมีนี้ท่านจะเข้าไปหา ผู้รู้บัณฑิตนักปราชญ์จะเป็นคนทุกข์คนยากลำบากจะเป็นคน ขอทานหรือเป็นอะไรก็ตามถ้ามีความรู้ท่านจะเข้าไปร่ำเรียนไปเป็นศิษย์ไปเป็นลูกศิษย์ด้วยความเคารพ อันนี้เปรียบเทียบสั่งสมปัญญาบารมี สั่งสมวิริยะบารมีความภาคเพียร ที่ไม่มีวันท้อแท้ท้อถอย จะหนาวจะร้อนจะอะไรก็ตามคือ สั่งสมวิริยะบารมีท่านบอกว่าเปรียบเหมือนราชสีห์ ที่ไม่มีความย่อท้อในทุกอิริยาบถ อันนี้ท่านเปรียบเทียบ วิริยะบารมี การสั่งสมขันติบารมี ความอดทนอดกั้น อดทนต่อความทุกข์ ความหนาวความร้อนความเจ็บไข้ได้ป่วยความโดนเขาด่าว่าร้ายในการว่าขันติอดทนอดกั้น การสั่งสมขันติบารมีพระองค์บอกว่าเปรียบเหมือนแผ่นดินให้ทำจิตใจให้เหมือนแผ่นดิน แผ่นดินนี้เขาจะเอาของหอมมาบูชาเขาจะเอาของเหม็นมาเขาจะเยี่ยวเขาจะ อะไรก็ตามทิ้งของสกปรกของหอมแผ่นดินก็ไม่เคย หวั่นไหวหนักแน่นให้เปรียบเหมือนแผ่นดินสั่งสมขันติบารมี สั่งสมสัจจะบารมี ท่านเปรียบเทียบ คือพูดยังไงทำอย่างนั้นมีความจริง สัจจะคือความจริงใจ ทำพูดยังไงก็จะทำอย่างนั้นมีสัจจะ ไม่โลเล ไม่โกหก อันนี้สัจจะบารมีท่านบอกเปรียบเทียบเหมือนดาวประกายพฤกษ์ท่านว่ามันจะโคจรไปทางของมัน มันจะไม่ออกจากทางท่านว่างั้นดาวประกายพฤกษ์ ไม่ออกจากทางการที่สั่งสมสัจจะบารมีเมื่อท่าน ตั้งใจที่อยากจะเป็นพระพุทธเจ้าหรืออยากจะทำท่านก็ไม่มีออกจากนอกทาง เรียกว่าสัจจะบารมี การสั่งสมอธิษฐานบารมี อธิษฐานเนี่ยไม่ใช่ขอนี่ คือตั้งใจมั่น ตั้งใจมั่นในการที่จะทำความดี นะแปลว่าตั้งใจมั่นท่านบอกว่าอธิษฐานบารมีนี่ คือการตั้งใจมั่นเนี่ยเปรียบเหมือนภูเขาศิลาแท่งทึบท่านบอก ภูเขาศิลาแท่งทึบเนี่ยจะภูเขาจะพายุมาแรงขนาดไหนพายุไต้ฝุ่นพายุทอร์นาโดก็ตาม ภูเขาหินเนี่ยนะภูเขาหินภูเขาศิลา จะไม่มีความหวั่นไหวต่อแรงลมมาทั้งสี่ทิศ การสั่งสมอธิษฐานบารมีก็เหมือนกัน จะไม่หวั่นไหวจากแรงลมมาทั้งสี่ทิศแรงลมอะไร จิตใจเราถึงจะว่าก็แรงลมปากคนนี่ คนนั้นด่าคนนั้นโว้พื้นคนนั้นสรรเสริญคนนั้นนินทาคนนั้นเราได้ยินเสียงนั้นนี่จะไม่หวั่นไหว ใครจะว่ายังไงเราไม่เอา ไม่ไปสนใจในคำปากคำพูดของคน แต่คนทั้งโลก ชอบโลเล ถ้าโดนคนอื่นกลั่นแกล้งโดนเขาว่าเรา จะโลเลเราจะอ่อนไหวแล้ว เพราะมันไม่มีตรงนี้ การสั่งสมอธิษฐานเนี่ย คือตั้งใจมั่น พระพุทธเจ้าไม่สมัยโพธิสัตว์จะไม่หวั่นไหว ใครจะสรรเสริญใครจะใครจะว่าท่านไม่หวั่นไหวเมื่อตั้งมั่นในการที่จะสร้างความดี พวกเราเหมือนกันเนี่ยมา ถ้าพวกเราหวั่นไหวก็แสดงว่าอธิษฐานของเรายังไม่มั่นคือยังไม่ตั้งใจมั่น นะ โดนนิดโดนหน่อยโดนกระทบกระทั่งนิดหน่อยโลเล อ่อนไหว มันไม่มีอธิษฐานคือการตั้งใจมั่น สั่งสมเมตตาบารมี พระองค์เปรียบเทียบเหมือนการสั่งสมเมตตาบารมีนี่เปรียบเหมือนน้ำ ที่มันชำระฝุ่นให้กับทั้งคนดีคนไม่ดีคนใดมาอาบน้ำ ก็สามารถจะชำระได้หมดทั้งคนดีคนไม่ดีทั้งโจรทั้งใครก็ตาม ท่านเปรียบเทียบว่าการเจริญ มีสั่งสมเมตตาบารมีไม่เลือกชั้นวรรณะเหมือนกัน ยอมเสียทรัพย์ ธนสารสมบัติบุตรภรรยาเพื่อสั่งสมเมตตาบารมี ยอมหมด อุเบกขาบารมี การวางเฉยทำใจให้วางเฉย การสั่งสมอุเบกขาบารมีพระเจ้าก็เปรียบเหมือนแผ่นดินเหมือนกันวางเฉยได้ในอารมณ์ต่างๆสิ่งใดมากระทบพอใจบ้างไม่พอใจบ้างเขาสรรเสริญนินทาเขาว่า วางเฉย ทำใจวางเฉยเหมือนแผ่นดิน อันนี้ท่านสั่งสม ให้ครบ ทั้ง10ประการแล้วก็ เบื้องต้นท่ามกลางที่สุด อย่างละ3ละ3แยกไป จนสมบูรณ์เป็นบารมี30ทัศ แยกอย่างละ3ทานก็3ทาน ทรัพย์ภายนอกทานอวัยวะกับทานชีวิตแยกอย่างละ3ศีลก็เหมือนกัน ยอมเสียทรัพย์ธนสารสมบัติบุตรภรรยาเพื่อรักษาศีล ยอมเสียอวัยวะเพื่อรักษาศีล ยอมเสียชีวิตเพื่อรักษาศีลเนี่ยมันจะแยกอย่างละ3นี่คัมมะเหมือนกัน ยอมเสียบุตรทรัพย์ธนสารสมบัติบุตรภรรยาเพื่อสั่งสมเนกขัมมบารมี ยอม เสียอวัยวะเพื่อสั่งสมเนกขัมมบารมียอมเสียชีวิตเพื่อสั่งสมเนกขัมมบารมี ปัญญาบารมีว่าปัญญาบารมีใช้ปัญญาเนี่ยรักษาเลยมัน รักษาบุตรธนสารสมบัติภรรยา สั่งสมปัญญาบารมีรักษาใช้ปัญญารักษา วิริยะบารมีความภาคเพียร ก็อย่างละสามกันยอมเสียบุตร ภรรยาธนสารสมบัติเพื่อสั่งสมวิริยะบารมี ยอมเสียอวัยวะเพื่อสั่งสมวิริยะอุปบารมี ยอมเสียชีวิตเพื่อสั่งสม วิริยะปรมัตถบารมี อย่างละสาม ขันติเหมือนกัน ยอมเสียบุตรภรรยาธนสารสมบัติเพื่อสั่งสมขันติบารมี ยอมเสียอวัยวะ เพื่อสั่งสมขันติอุปบารมียอมเสียชีวิตเพื่อสั่งสมขันติปรมัตถบารมี สมัยเป็นฤาษีนี่ท่านยอมเสียชีวิตเลย ด้วยขันติบารมีของท่าน สัจจะบารมีมันท่านบอกว่าก็ยอมเสียธนสารสมบัติบุตรภรรยาเพื่อสั่งสมสัจจะบารมียอมเสียอวัยวะ เพื่อสั่งสมสัจจะอุปบารมียอมเสียชีวิตเพื่อสั่งสมสัจจะปรมัตถบารมี อธิษฐานก็เหมือนกัน คือเมื่อมี จิตใจตั้งมั่นแล้วก็จะยอม แยกอย่างละสามเมตตาอุเบกขาก็เหมือนกันที่กล่าวมา นี่คือสิ่งที่พระองค์ได้บำเพ็ญบารมีครบ30 ทัศ 30 ประการบารมี10บารมี10ประการ สิ่งที่พวกเราต้องน้อมนำ น้อมระลึกถึง บารมี บารมีแปลว่าทำให้มันเต็มคือกำลังใจ ถ้าไม่มีกำลังใจบารมีเรียกว่ากำลังใจก็ได้คือว่ายังบารมียังคุณงามความดีให้มันเต็ม ถ้าไม่เต็มก็เป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นพระอรหันต์ไม่ได้เป็นพระปัจเจกไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าไม่ได้ พวกเราก็เหมือนกันถ้าพวกเราบารมีไม่เต็มจะเป็นพระอริยเจ้าเป็นพระโสดาบันก็ไม่ได้ ต้องใช้เวลาเหมือนกันสั่งสม คือว่าสั่งสมสั่งสมนี่ มาสั่งสมบุญบารมีทานศีลภาวนาศีลสมาธิ วันแล้ววันเล่ามันก็จะเกิดเรียกว่าเกิดบุญ บารมี อินทรีย์บารมี มันก็จะแก่กล้า ความเพียรก็จะแก่กล้าขึ้นสติสมาธิอะไรมันก็จะ งอกงามขึ้นไปตามลำดับ เกิดความรู้ความเข้าใจ มากขึ้น ได้สติได้ปัญญารู้แจ้งแทงตลอดในธรรม นั่นต้องอาศัยบุญบารมีสั่งสม ใช้เวลา ยาวนานบางรูปบางองค์ขนาดเป็นสาวกก็ใช้เวลาหลาย หลายแสนชาติจึงจะได้สำเร็จพระอรหันต์ บางคนอย่างนั้นเป็นอย่างนั้น แต่ละคนก็จะมาสำเร็จได้ญาติโยมไม่ได้ธรรมดา เรามองดูภูมิเบื้องหลังอดีตชาติสาวกบารมีแต่ละรูปต้องใช้เป็นแสน แสนกัป 200,000 กัป อย่างพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรนี่เป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายเบื้องขวานี่ต้องสั่งสมบารมีมากกว่าสาวกธรรมดา ต้องสั่งสมมากเพราะอธิปรารถนาอยากเป็นสาวกเบื้องซ้ายเบื้องขวา ของพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งต้องสั่งสมอย่างน้อยคือเป็น200,000 กัป อย่างพระ ที่จะเป็นสาวกที่เป็นอรหันต์เนี่ยอย่างน้อยก็ต้องเป็นแสนกัป แต่เราไม่รู้พวกเราเนี่ยก็เหมือนกันถ้าเราจะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ในชาตินี้ ทั้งพระสงฆ์ทั้งญาติโยมเราแสดงว่าต้องมี ของเก่ามา หลาย อาจจะเป็นแสนแสนกัป แสนชาติไม่รู้ล่ะชาติไหนก็ตามเราไม่ได้สั่งสมแต่พื้นฐานหรือว่า นิสัยวาสนาของเรามันมีจิตดำริตั้งมั่น มีความรัก รักอะไรรัก พระนิพพาน พอเรานั่งอยู่ตรงนี้มีรักมีจิตรักพระนิพพาน รักอยากจะพ้นทุกข์ไม่อยากมาเกิดอีกไหมเนี่ยถามใจเราทั้งพระสงฆ์ ถ้าเราเข้าใจตรงนี้เนี่ยแสดงว่าเราสั่งสมบุญมามาก คือเบื่อหน่ายคืออยากจะออกจาก กงทองคือวัฏสงสาร ไม่อยากจะมาเกิดอีกถ้าใครไม่อยากมาเกิดอีกแสดงว่าคนนั้นได้สั่งสมบุญมามากแล้ว โดยใจของเรานี่เบื่อหน่ายแล้วไม่อยากมาเกิดอีก อยากจะทำที่สุดแห่งทุกข์ในชาตินี้แม้จะไม่ถึงก็ตามแต่มันมีของเก่าที่จะปลุกเราที่จะเตือนตนเองที่จะทำชาตินี้ยังไม่ถึงก็ตามแต่อาจจะเป็นชาติหน้าแต่มันจะเป็น สัมภาระ สัมภาระคือเสบียงคือบุญบารมีที่มันจะทำให้มันเต็มให้ได้ ยิ่งพวกเรามาอย่างนี้แสดงว่าบุญบารมีของเรามีมากพอสมควรจึงได้มาเข้ามาสู่ทางอันประเสริฐนี้อยู่ในศีลสมาธิปัญญาทำทุกวัน เดินเดินทุกวันทำทุกวันเดินทางวัฏสงสาร ที่ไม่มีเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดที่เราจะเอา ทานเอาศีลเอาภาวนาเอาศีลสมาธิปัญญาเนี่ยจะเป็นไปเบิกทางจะเป็นหรือว่าจะเป็นยานพาหนะ ที่จะพาเราไปสู่ฝั่ง ให้ถึงความพ้นทุกข์ นี่คือสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราได้กระทำ เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้ขอให้พวกเราเพียร ทำจิตเราให้เป็นบุญเป็นกุศลแผ่เมตตา จะเดินเมตตาให้มันมาก ถ้ามีเมตตามากหาประมาณไม่ได้มันก็ใกล้พระนิพพาน นะคุณธรรมมีเมตตามีจิตใจที่ให้อภัยมี ศีลมีศรัทธาเนี่ยเหล่านี้มันจะใกล้ทางพระนิพพานใกล้พ้นทุกข์ถ้าเรามาปฏิบัติธรรมยังไม่มีตรงนี้มันก็ห่างไกลที่จะได้บรรลุธรรมนี่ มาปฏิบัติธรรมเราก็จะมาเขียนในกันจะมาว่ามาด่าให้กัน มันโมเมนนี่ พวกเขาจะต้องเข้าใจว่ามันไม่ใช่ทาง ต้องรู้สึก เมตตาให้อภัยอโหสิกรรมได้ง่าย ผิดเป็นครูถ้าเราทำผิดอะไรพลาดเราก็มาสำนึกตั้งใจ ถูกก็เป็นครูเราทุกอย่างให้มันเป็นครูเรา เป็นผู้ที่จะเตือนเราไม่ให้มีซ้ำสองซ้ำสามอีก เรามุ่งหวัง ไม่ได้หวังอะไร ดำริในใจของเราที่ออกจากทุกข์ออกจากวัฏสงสาร โอกาสเวลาโชคดีบุญวาสนาเรามีพร้อมแล้วโยมพ่อโยมแม่ ก็มาถามใจเรา เรารัก พระนิพพานไหมเราอยากพ้นทุกข์ไหมทั้งญาติโยมพระสงฆ์ ถ้าใครมีในใจแสดงว่าคนนั้นได้สั่งสมบุญมา หลายชาติ หลายภพชาติละแต่ถ้ายังไม่มีแสดงว่ามันยังไกล มันยังไกลที่อยากที่จะออกจากวัฏสงสาร วัฏสงสารอาจจะยาวนานอยู่ ถ้ายังไม่คิดถึง เรื่องนี้ยังไม่รู้เรื่องนี้ นั้นพวกเราต้องมาดูใจเราเราละรู้เรื่องนี้ไหมเราเบื่อหน่ายไหม อยากจะมาเกิดอีกไหม เกิดทุกคราวเป็นทุกข์ลำไปพระพุทธเจ้าว่า ถ้าใครเบื่อหน่ายอยากจะมาไม่อยากมาเกิดอีกแสดงว่านั้นมีบุญเก่าเด้ ของเก่าเฮา มันดำริมันเตือนเหมือนพระพุทธเจ้า บารมีท่านเต็มเปี่ยมชาติสุดท้ายเห็นคนแก่คนเจ็บคนตายท่านก็เบื่อหน่าย ท่านบอกว่าโอ้แม้เราเป็นพระราชา ก็จะต้องแก่ตายใครก็ช่วยไม่ได้ท่านเห็นโทษเห็นภัยแล้วก็อยากหาทางออกตรงนี้เนี่ย เห็นไหมโยมพ่อโยมแม่ เนี่ยพวกเรามาเป็นพุทธบริษัทเป็นลูกศิษย์ลูกหาเป็นลูกหลานเพิ่น เฮาควรสิน้อมธรรมตรงนี้ เข้ามาใส่ใจปฏิบัติ โอกาสเวลาสถานที่พวกเราพร้อมละ มีแต่พวกเราปฏิบัติ ถึงไม่ถึงก็ตามแต่จะเดินทุกวัน ฝึกสติทุกวันเจริญสมาธิทุกวันเดินจงกรมนั่งสมาธิสวดมนต์ฟังธรรมพิจารณาไปพอใจในอันตรงนี้ ในกุศลเนี่ย สร้างความพอใจให้เกิดขึ้น ไม่เบื่อไม่หน่ายชาตินี้ไม่ถึงอาจชาติหน้าก็ได้ ตั้งใจว่าถ้ามันเป็นไปได้ก็ให้มันถึงชาตินี้ ถ้ามัน ไม่ถึงชาตินี้ก็ขอให้ได้เป็นพระโสดาบันคือมีจิตใจที่ ภาคเพียรที่จะมีธรรมให้มาก สิ่งไหนที่ได้ยินได้ฟังแล้วน้อมเข้ามาว่าเรามีไหมตรงนี้ สังโยชน์สามเราละได้ไหมตัวสักกายะเนี่ยความเป็นตัวเราของเรา ลังเลสงสัย วิจิกิจฉาเราละได้ไหม ละได้หรือยังถามตัวนี้ ความลูบคลำในศีลไม่มีและในพิธีกรรมต่างๆไม่มี เราละได้ไหมอย่างเงี้ยเราก็มาถามตนเองบอกตนเอง เชื่อศรัทธาในพุทธธรรมพระสงฆ์อันไม่หวั่นไหว เชื่อในคำสอนพระเจ้าไม่ลังเลสงสัยในคุณพระธรรมพระสงฆ์ไม่ สงสัยในบาปในบุญกฎแห่งกรรม ตรงนี้เราก็มาถามตนเองแต่ละคนทั้งญาติโยมพระสงฆ์ อันนี้แหละที่จะเป็นเครื่องวัด สติปัญญาบุญเก่าของเราที่ได้ น้อมมามันเห็นภัยไหมมันเบื่อหน่ายไหมเนี่ย ถ้ายังไม่เห็นตรงนี้มันก็ยังไกล วัฏสงสารของเรามันก็จะยาวยาวนาน ยังไกลพระนิพพาน อันนั้นเราจะต้องเข้าใจตรงนี้ อันนี้อยากให้พี่น้องได้เข้าใจ ฝากไว้สมควรเจเวลาเนาะขอโมทนา สาธุได้บุญหลายๆพี่น้องญาติธรรมพักผ่อนครูบาอาจารย์ นะโมทนาบุญหลายๆไปกราบพระพร้อมกันไป ครับ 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 พักผ่อนครูบาอาจารย์ญาติโยมพักผ่อน